สวัสดีครับ วันนี้ได้มีเวลามาอัดคลิปครับ ห่างหายไปนานครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างครับ วันนี้มาผู้ช่วยหนึ่งคนก็เลยมีเวลามาอัดลงคลิปนะครับวันนี้มาฉีดคลุมเลนที่อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ30 ไร่ นี่ครับ น้ำหนึ่งครับน้ำหนึ่งผู้ช่วยนักบินครับตอนนี้รอแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ไม่พอเหลือแบตเตอรี่5 ก้อน วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ครับร้อนไม่ร้อนดูคนเติมยาครับ
สัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
ช่วงนี้อากาศร้อนครับ ฝนไม่ตกเลยครับแถวนี้อำเภอทะเล นี่ครับบรรยากาศ ร้อนแตก
สัญญาณเตือนแรงดันไฟฟ้าสำรองสัญญาณเตือนระดับแรงดันไฟฟ้า
นี่ครับกับทีมงานของเรา มันมีเงี้ยงอ่ะ นี่พาลูกชายมาด้วยครับตาม ร้อนแบบจะแตกครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับให้คำทิปต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้แบตเตอรี่พร้อมแล้วก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับในการบินคลุมเลน30 ไร่เอาคลิปหน้ามีโอกาสจะเจอกันใหม่นะครับขอบคุณสำหรับคนดูอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับผม